ติร้านเขา
อร่อยอยู่
มันไม่มีอร่อยเท่าลังโจรหรอก อะไรจะอ้าวฝรั่งหายไปเลย อุ้ย เชอคุณเชอมา
หัว
คุณเชอ คุณเชอ คุณเชออ้าปาก อยากได้น้ำนี้เพิ่มอ่ะ
น้ำเปล่าไหม
แม่ตัวเองขา ตัวเองขาขอซอสอันนี้เพิ่มหน่อย
ซอส
ไม่ <laughs> ใช่ซอส ค่ะสตรอเบอรี่
ใช่อาหารขอซอสเขา
ซอสมานะ เอาแล้วก็แม่จะขอเขาว่าอะไร
ไหน
ขอน้ำจิ้มสตรอเบอรี่เหรอ อ่ะ แม่จะขอเขาว่าไง
อันนี้
แม่จะบอกว่าแม่จะขออันนี้ และเขาจะรู้ไหมว่าอันนี้คืออะไร
ก่อนนี้ไงว่าชี้ไง
<laughs>
เขาของงูไง
ไม่รู้แม่ต้องบอกว่าซอส
ซอสบ้าอะไรแบบนี้
<laughs> ป้าแม่ด่าในรอบซอสบ้าเหรอ บักนับมาดูแม่หน่อยเร็วแม่ผู้ใดน่ะนับเอ้ยพ่อใหญ่กระติบอยู่ไหนพ่อใหญ่กระติบ พ่อเปิดไลฟ์เป็นไหม พ่อเปิดดูไลฟ์เป็นไหม
จักรยาน
อ๋อ อ๋อพ่ออยู่หนองคายเหรอ
พ่อไม่สนใจลูกเต้าหรอกช่วงนี้
ไหนคุณเชออยู่ไหนเนี่ย เอ้ยไม่ เลื่อนดูไม่ได้มันจะอ้าวไม่ได้ เห็นคุณเชอแล้วคุณเชอทักแล้วอยากฝากถามแม่หน่อยอะคุณ อ๋อ คุณลืมของไว้ในถุง มันมีซองกระดาษของคุณด้วยเขาเก็บไว้ให้
เสื้อไง
แล้วเสื้อด้วย แม่ซักให้แล้วคุณ
เรียบร้อย
<laughs> แม่ซักรีดให้คุณเรียบร้อยแล้วนะ เหลือแค่มาเอาที่ห้อง มาเอาของที่ห้องว้า เอ้า แม่คุณเจอว่า ฝากถามแม่หน่อยว่ามีลูกสาวสวยขนาดนี้ได้ยังไง อุ้ยปากหวานจ้ะ
สวยอยู่เหรอคะ แต่ไม่สู้เชอรีนหรอก
น้องสวยไม่สู้คุณเชอหรอก ใช่ไหมคุณใช่ของคุณไหม ซองกระดาษกับเสื้อใช่ของคุณไหม แม่ ซองฟันเนฟ ทุกคนทุกคน
กล่องก็หายังมาที่ไหนก็
แม่ แม่ แม่ถูกค่ะค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยแม่อายเขา
เหรอ
หรออะไรอยู่นี่โอ้ย มาฟันโชว์ฟันปลอมออกจอได้ไงแม่ คือเนทอะ ใส่ทิชชู่ไว้ แล้วอยู่ดีคุณสุภาพจะเอาไปเช็ดปากว่ะโอ้ อย่านี้เขาเอามาให้อยู่เนี่ยจะเอากี่แผ่นนี่เอาให้ทั้งร้านเลยทิชชู่อะ
ใส่ไว้
วันนี้แม่ไปไหนวะ
อิ่มแล้วนี้ทำไมจะกินหมดไง
ไม่หมดก็ไม่ต้องหมด
จริงเหรอ
เอา ไม่หมดแม่จะ ฝืนกินทำไม
แต่วันนี้เราจะกิน
ทำไม ยังกินไม่ได้หรอเมื่อกี้เนี่ยกินน้อยเด้
เรียกกูอย่างไหม
โนส้มตำไทยเฉยๆที่หมดอ่ะอันนี้ก็ยังเหลือ โอเคคุณ เจอกันนะ คุณเจอกันนะ